ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ Update ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจและบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกรวมไปถึงคำแนะนำการลงทุนกันค่ะ ในช่วงนี้ปัจจัยที่มีผลต่อหลายๆตลาดทั่วโลกนั้นยังคงเป็นปัญหาเงินเฟ้อสูง จนทำให้ Fed มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง และมีท่าทีว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอีกหลายการประชุมข้างหน้าด้วย ซึ่งกดดันทำให้ตลาดทั่วโลกเกิดความผันผวนขึ้น เช่นเดียวกับความขัดแย้งระหว่างยูเครน-รัสเซีย ซึ่งทำให้ราคาแก๊สธรรมชาติและราคาน้ำมันดิบทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่กดดันทำให้เกิดเงินเฟ้อเช่นกัน อย่างไรก็ตามยังพอมีข่าวดีอยู่บ้าง เนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาด Covid-19 ที่ตอนนี้สถานการณ์ดูดีขึ้นมาก ซึ่งเป็นส่วนช่วยให้ตลาดในหลาย ๆ ประเทศทยอยฟื้นตัว บรรยากาศการลงทุนในช่วงเวลานี้ที่เศรษฐกิจกำลังผันผวน เราต้องปรับพอร์ตการลงทุนกันอย่างไร บลจ.กรุงศรีมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นที่คำแนะนำการปรับพอร์ตที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ บลจ.กรุงศรีเริ่มต้นที่การแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนที่เน้นการลงทุนในหุ้นจีน อย่างเช่น KFH China D และ KFA China เนื่องจากตลาดจีนทยอยฟื้นตัว โดยรัฐบาลจีนเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์หลังสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลาย นอกจากนี้ยังได้รับผลเชิงบวกจากสัญญาณการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตได้ตามเป้าหมายของปีที่ 5.5% มาดูกันต่อที่ KFC Mega ซึ่งเป็นอีกกองทุนที่น่าสนใจเพิ่มน้ำหนักในเวลานี้ เพราะเป็นการลงทุนในกลุ่มบริษัทจีนที่มีแนวโน้มเติบโตไปกับเมกะเทรนด์ เพราะได้รับปัจจัยสนับสนุนจากทั้งตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ลดลงอย่างมาก การปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ระยะยาวของธนาคารกลางจีนหรือ PBOC รวมทั้งรัฐบาลจีนมีทิศทางการดำเนินนโยบายที่ผ่อนคลายมากขึ้น และจากการที่ภาพตลาดโดยรวมนั้นยังคงมีความผันผวนอย่างต่อเนื่อง จึงยังแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนผ่านกองทุน KFG Brand เนื่องจากโดยปกติ กองทุนจะมีความผันผวนน้อยกว่าตลาด เพราะมีการลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพสูง รายได้และกำไรเติบโตสม่ำเสมอ สำหรับพอร์ตการลงทุนตราสารหนี้ช่วงนี้ ยังคงแนะนำปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนกลุ่มที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น ซึ่งผู้จัดการกองทุนยังคงแนะนำกองทุน KF Smart เนื่องจากกองทุนได้รับผลประโยชน์ตราสารที่เริ่ม price in การขึ้นดอกเบี้ยไว้แล้ว จึงมีอัตราผลตอบแทนคาดหวังที่สูงขึ้นได้พอสมควร หากแต่ก็ยังมีโอกาสที่กองทุนนั้นจะมีระดับความผันผวนที่สูงกว่าปกติอยู่บ้าง โดยแนะนำให้ถือครองขั้นต่ำ 3 เดือนขึ้นไป นอกจากนี้กองทุนผสมอย่างกองทุน KF Happy KF Good และ KF Super ก็สามารถเพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้เช่นกัน เพราะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยบริหารจัดการปรับสัดส่วนสินทรัพย์ ให้เหมาะสมกับภาวะตลาดอย่างสม่ำเสมอ เหตุผลเบื้องหลังคำแนะนำดีๆเหล่านี้มาจากประเด็นไหนกันบ้าง มาติดตามกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ตลาดสหรัฐอเมริกากันก่อน ผู้จัดการกองทุนปรับเพิ่มมุมมองเชิงบวกต่อตลาดสหรัฐจากเดือนก่อนหน้า แม้ตลาดสหรัฐยังคงมีความผันผวนจากการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดของเฟด อย่างไรก็ตามอัตราเงินเฟ้อเริ่มส่งสัญญาณว่าอาจเลยระดับสูงสุดมาแล้ว โดยเฟดเตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมอีกหลายครั้งข้างหน้า ซึ่งระบุว่ามีความจำเป็นในการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นผ่านระดับเป็นกลาง เข้าสู่ระดับเข้มงวด และแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนเมษายนนั้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ก็มีการชะลอตัวลงของอัตราเงินเฟ้อรายปีเป็นครั้งแรกจากเดือนสิงหาคมปี 2564 มาต่อกันที่ตลาดยุโรปกันบ้างค่ะ ผู้จัดการกองทุนนั้นได้ปรับเพิ่มมุมมองเชิงบวกต่อตลาดยุโรปขึ้นเล็กน้อยจากเดือนที่แล้ว ถึงแม้ว่าตลาดยุโรปยังคงมีทิศทางผันผวน โดยตลาดยุโรปยังคงได้รับแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัว ซึ่งเป็นผลมาจากราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้น ซึ่งทางยุโรปมีการพิจารณาลดการใช้พลังงานจากทางรัสเซียลงภายในสิ้นปี และราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นจากปัญหา supply chain disruption ทำให้ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB อาจขึ้นดอกเบี้ยนโยบายได้เร็วกว่าที่คาด ส่วนจีนนั้นเป็นอย่างไรมาลองดูกันค่ะ ผู้จัดการกองทุนมีมุมมองต่อตลาดจีนลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้ว โดยรวมจีนได้รับผลกระทบจากความเสี่ยงของการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดของเฟดและความกังวลเรื่องการดีลิสต์หุ้นจีนออกจากตลาดสหรัฐที่ยังคงอยู่ ซึ่งแม้ว่าการส่งออกและการนำเข้าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น จากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่จีนยังคงได้รับแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนยอดค้าปลีกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนเมษายนปรับตัวลดลง มาดูกันต่อสำหรับมุมมองต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการลดมุมมองต่อตลาดญี่ปุ่นลง โดยสาเหตุหลักนั้นมาจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนเมษายนปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน ซึ่งแรงขับเคลื่อนมาจากราคาอาหาร พลังงาน และสาธารณูปโภค การผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ปรับตัวลดลง ส่งผลให้ GDP ไตรมาสแรกของปีนี้หดตัวเป็นรอบที่ 2 ในรอบ 3 ไตรมาสล่าสุด อย่างไรก็ตามนะคะ ญี่ปุ่นยังมีข่าวดีจากยอดค้าปลีกและการส่งออกในเดือนเมษายนที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งคู่ แล้วในประเทศไทยข้อมูลทางเศรษฐกิจจะมีทิศทางอย่างไรมาติดตามกันค่ะ เริ่มกันที่ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ซึ่งมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 โดยแรงกดดันหลักมาจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนพฤษภาคมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น และการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาพลังงานและราคาอาหาร สำหรับภาคการส่งออกเดือนเมษายนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ยังคงต่ำกว่าระดับที่คาดไว้ ขณะที่การนำเข้านั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ได้คาดการเอาไว้ อีกข้อมูลที่น่าสนใจก็คือสภาพัฒน์มีการปรับลดคาดการณ์ GDP ของปี 2565 ลงเหลือร้อยละ 2.5 ถึง 3.5 เนื่องจากผลกระทบจากสงครามระหว่างรัสเซียยูเครน และการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อการเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณ บลจ.กรุงศรีแนะนำว่าการพิจารณาลงทุนควรจะเป็นไปตามระดับความเสี่ยงที่สามารถรับได้ และอัตราผลตอบแทนคาดหวังที่คาดว่าจะได้รับเงินเมื่อยามเกษียณ โดยท่านสามารถนำข้อมูลที่บลจ.กรุงศรีแนะนำไปใช้ในการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนของท่านได้ ในกรณีที่กองทุนของท่านเปิดให้มีทางเลือกในการลงทุนตามมุมมองดังกล่าวข้างต้น และนี่ก็คือไอเดียการลงทุนดีๆที่วันนี้บลจ.กรุงศรีนำมาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ